ถามว่า ตามความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมแปลว่าเหตุการณ์ที่เราเจอหรือว่าคนที่เราเจอความเจ็บป่วยโรคที่รักษาไม่หายถูกกำหนดมาแล้วนะว่าต้องเกิดแบบเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมอ่าไม่ใช่นะครับเอาง่ายๆเลยที่คนเข้าใจผิดกันมากก็คือว่า ไอ้ ความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันมาจาก กรรมเก่ามาจากบาปเก่าเป็นผลนะเป็นวิบาก จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าอันนี้ตรัสไว้ชัดเจนเลยนะว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันเกิดจาก สาเหตุใหญ่ๆสี่ประการ อันดับแรกคืออุตุนะหรือว่า สภาพดินฟ้าอากาศทั่วไป นะ อันดับสองคือทำงานหนักเกินไป อันดับสามคือไม่บริหารร่างกาย คือเนี่ยไอ้ประเภท ผมเคยมาแล้วนะนั่งอยู่เฉยๆทำงานทั้งวันเนี่ยไอ้แบบเนี้ยตัวดีเลยนะไอ้ไอ้ประเภทที่อยู่ในท่าเดียว นานๆเนี่ยเตรียมเป็นโรคได้นะครับอันนี้ผมเข้าใจดีและอันดับสี่ อันเนี้ยท่านถึงพูดถึงเรื่องของกรรม กรรมเก่า บาปเก่าที่เคยทำไว้ อันดับแรกนะ ดินฟ้าอากาศอันดับสอง ทำงานมากเกินไปอันดับสาม ไม่บริหารร่างกายอันดับสี่ถึงเรื่องของกรรม ถึงเป็นเรื่องของกรรมเก่า หมายความว่ายังไงหมายความว่าต่อให้วันนี้ไม่ได้มีกรรมเก่า นะใดๆที่จะต้องทำให้ไม่สบายแต่เราไปยืนตากฝนยืนอยู่สามชั่วโมงนะเสร็จนะฮะมีลมมีฝนพร้อมเนี่ยเสร็จแน่นอนนะหรือถ้าหากว่าเราไม่มีกรรมเก่าที่จะ ต้องเป็นง่อยนะเป็น อะไรเกี่ยวกับแขนขาแต่ถ้าหากว่านั่งทำงานอยู่ทั้งวันนั่งเฉยๆไม่ยอมออกกำลังกายเลยนะอันนี้ก็เตรียมได้นะครับเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยเดี๋ยวจะต้องจ่ายค่าหมอนะทำกายภาพบำบัดแล้วก็ อาจจะต้องมามีคนแซะจากเตียงนะลุกขึ้นเองไม่ไหวนะคอเดี้ยงหลังเดี้ยงอะไรแบบนั้นนะอันนี้เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดๆนะครับพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะครับว่าเรื่องของกรรมเนี่ย เป็นเหตุสุดท้ายเลยนะที่ จะทำให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะฉะนั้น ตอบคำถามได้ว่า โรคภัยไข้เจ็บนะ หรือว่าไอ้คนที่ จะมีสภาพร่างกายไม่ดีเป็นไปต่างๆนานาเนี่ย ไม่ใช่กรรมเก่าเสมอไป บางทีทำตัวเองเนี่ยของใหม่เลยสดๆลิงๆเลยนะครับทำอยู่วันนี้เห็นอยู่วันนี้เลยนี่แหละ นะ เรื่องเรื่องที่ว่า อ่า อะไรอะไรในชีวิตมันเป็นผลของกรรมเก่าอย่างเดียวเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิชนิดหนึ่งเป็นความเข้าใจผิดชนิดหนึ่งความเข้าใจที่ถูกต้องก็คือว่า วิบากเก่าเขาให้ผลเขาส่ง อะไรมาให้เราระดับหนึ่ง แล้วเรามาต่อยอดเราเอง ด้วยกรรมใหม่ ยกตัวอย่างเช่น สิ่งที่เขาส่งมาชัดๆเลยนะก็คือว่า ให้ร่างกายของเราเป็นแบบนี้ มาเข้าท้องพ่อท้องแม่ นะคู่นี้ นะคนคนหนึ่งเนี่ย ชีวิตหนึ่งมีพ่อแม่ได้แค่คู่เดียวนะคู่นั้นแหละที่เป็นตัวตัดสิน เบื้องต้นเลยว่ากรรมเก่าของเรามาดีหรือร้ายแค่ไหน เข้าท้องมนุษย์ได้นี่ต้องมีบุญนะ ต้องมีบุญอย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องมีจิตสำนึกแบบหนึ่งที่มันมีเหตุมีผลไม่งั้นเนี่ยเป็นมนุษย์ไม่ได้ แล้วพอเกิดเป็นมนุษย์แล้วโตขึ้นมาจะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาของตัวเองหรือจะมีความรู้สึกลำพอง เต็มไปด้วยปมเขื่องอันนี้ก็ว่ากันอีกชั้นหนึ่งนะว่า มีกรรมสนับสนุนให้เกิดความรู้สึกแบบไหนนะ นี่คือ อย่างถ้า เกิดมา ไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องธรรมะเลย แนวโน้มก็คือ ของเก่า มีมายังไงนะของใหม่ก็จะคล้อยไปตามนั้น ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดมามีความเห่อเหิมในชีวิตตัวเองมีความรู้สึกหลงระเริงนะก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตแบบคนหลงระเริงกลายเป็นคนเสเพลบ้างกลายเป็นคน ดูถูกคนอื่นบ้างนะไอ้บุญเก่าๆที่ทำมาสั่งสมมาเนี่ยถูกทำลายยับภายในชีวิตเดียวนะหรือบางคนนะเกิดมา มีแต่ความน้อยเนื้อต่ำใจหน้าน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตตัวเองแต่ว่าศึกษาธรรมะแล้วเกิดความรู้สึกว่าเออเราจะเอาดีให้ได้ ด้วยความคือจะเอาชนะ บาปเก่า ด้วยบุญใหม่ แล้วตั้งหน้าตั้งตาทำบุญ เจอความกดดันแค่ไหนเจอแรงบีบคั้นแค่ไหน ก็ไม่ยอมแพ้ ตั้งหน้าตั้งตาเอาชนะด้วยความคิดฝ่ายดีอย่างเดียวในที่สุดจิตมันก็สว่าง จากจิตที่มันจ่อยๆมืดๆเซียวๆซึมๆนะมันก็กลายเป็นจิตที่เบิกบานขึ้นมาได้เนี่ยอันนี้ตัวนี้แหละที่เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องนะคือว่าของเก่ามายังไงไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นไปแบบนั้นเสมอไปเจอชะตากรรมแค่ไหนเนี่ยนะเราสามารถที่จะตั้งใจใหม่ได้ว่าจะโต้ตอบแบบแบบใดอย่างทางพุทธศาสนาเนี่ย คือถ้าบอกว่าถ้าไม่รู้จะตั้งใจไว้ล่วงหน้าอย่างไงนะยึดไว้ก่อนเลย อันดับแรก ก็คือ ถึงแม้ถูกยั่วยุให้ฆ่าก็อย่าฆ่าถึงแม้ถูกยั่วยุ ยั่วยวนให้ ขโมยก็อย่าขโมยนะ แม้ถูกยั่วยุให้ ผิดประเวณีล่วงประเวณีลูกเขาเมียใครนะ ยุคนี้ก็ต้องบอกว่าผัวใครด้วยนะ ก็อย่าทำตามแรงยั่วยุเหล่านั้นนะ หรือถูกยั่วยุหรืออยู่ในกลุ่ม คนที่เต็มไปด้วยพูดการพูดจาสับปรับพูดโกหกปั้นน้ำเป็นตัวนะนินทาว่าร้าย ยังไม่รู้เลยว่าจริงไม่จริงขอสนุกก่อนนะมันปากก่อนด่าตามด่าตามน้ำเห็นคนอื่นเขาเพื่อนๆเนี่ยเกลียดใครอ่ะเกลียดเขาด้วยนะแล้วก็ด่าเขาตามเขาไปด้วยนะอะไรแบบนี้เนี่ยแล้วก็ อีกอันหนึ่งคือเอ่อเรื่องของการ เสพสุรายาเมายาบ้ายาไอซ์ทั้งหลายแหละที่เป็นเหตุให้สติถูกบั่นทอนลงนะเหล่านี้ถ้าหากว่าเราตั้งใจไว้ล่วงหน้าว่าชีวิตของเราจะไม่จม อยู่กับตรงนั้นถึงแม้ว่าเกิดมาเนี่ยจะเลี่ยงไม่ได้แต่เราก็จะพยายามเลี่ยง เอาตัวออกมาจากไอ้การ อยู่ในวงจรของการละเมิดศีลห้าให้ได้เนี่ยไอ้ตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่ากรรมใหม่ พระพุทธเจ้าเน้นตรงนี้เลยนะเรื่องเรื่องของกรรมใหม่เนี่ย มันไม่รู้จะพูดให้ละเอียดพิสดารเป็นคนๆได้ยังไงก็เอาแค่ห้าข้อนี้แหละที่มันมีอยู่เหมือนเหมือนกันนะว่าจะ รักษาศีลห้าหรือว่าจะละเมิดศีลห้า ว่าศีลห้าเนี่ยเป็นพื้นฐานทางธรรมชาตินะครับว่า เราจะได้ดี มีสุขในการต่อไป รวมทั้งในการนี้นะหรือว่าเราจะตกต่ำลง ไปเป็นทุกข์ไปมีความทุกข์นะอันนี้อันนี้ถ้าเข้าใจว่าของเก่ามายังไงแล้วเราจะโต้ตอบด้วยศีลห้าด้วยการกั้นตัวเองนะไม่ให้ไปตกไปอยู่ในวังวนของอันตรายพยันตรายนะครับอย่างนี้เรียกว่า ของใหม่เราดีแน่ๆของเก่าเราจะเป็นยังไงไม่รู้แหละ อ่ะสรุปก็คือว่า ไม่ใช่ว่ามีอะไร กำหนดไว้แล้วว่าเราจะต้องฆ่าในวันนี้ถ้าเราห้ามใจนะอันนี้คือกรรมใหม่ ที่เป็นของดีของเราเองสร้างอะไรดีๆไว้ให้ตัวเอง ไม่มีกรรมเก่าไหนที่สามารถมาบีบบังคับเราได้ว่าจงขโมย คือแม้ว่าจะมีสถานการณ์บีบคั้นให้ขโมยแต่ถ้าเราตัดสินใจไม่ขโมยก็คือกรรมใหม่ที่มันสวนทางกับของเดิมนะ อันนี้พูดง่ายๆนะสรุปง่ายๆก็คือว่าศีลห้าเอาไว้ก่อน เป็นตัว ตัดสินเลยเป็นตัวที่จะวัดเลยว่า ของใหม่ของเราเนี่ยมันจะ ทำให้ ของเดิมที่ดีอยู่แล้วมันดียิ่งขึ้น หรือมันจะ แก้ไขของเดิมที่มันแย่ๆเนี่ย ให้มัน เปิดทางให้มีความสุขมีความสบายได้มากกว่าเดิมไหม นะ บางที เรารักษาศีลเนี่ย วันสองวันแรกเดือนสองเดือนแรกเนี่ยมันเหมือนชีวิตไม่เปลี่ยนนะ แต่เมื่อไหร่ศีลมันเริ่มอิ่มตัวคือเรารักษาศีลได้โดยไม่ต้องบังคับใจตัวเองไม่ต้องฝืนใจตัวเองไม่ต้องห้ามใจตัวเองเนี่ย มันจะมีธรรมะแบบหนึ่งผุดขึ้นมาในชีวิตของเรามันรู้สึกได้จากข้างใน รู้สึกเป็นความสว่างรู้สึกเหมือนกับ เป็นเส้นทาง นะดวงจิตของเรากระแสจิตของเราหรือกระแสความคิดของเราเนี่ยมันเป็นเส้นทางนะเส้นทางกรรม เราจะรู้สึกว่าเราพออิ่มตัวแล้วพอคงที่คงเส้นคงวาแล้วเนี่ย เราจะอยู่กับความสุขนะ อย่างน้อยมันไม่อาจจะไม่ได้สุขกายแต่มันมีความสบายใจความรู้สึกสบายใจนั่นแหละ เส้นทางในชีวิตที่เรารู้สึกได้ว่าเออเนี่ยทางสว่างนะครับ